เพื่อนๆมี Account Facebook และ IG ที่ไม่ได้ใช้งานกันเยอะมากๆหรือเปล่าคะ ถ้าหากว่ามีปัญหานี้อยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะมาสอนปิด Account Facebook และ IG กันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมีปัญหานะคะสำหรับการที่เรานะคะมี Account Facebook หรือมี Account IG เยอะมากๆนะคะ หรือว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยไปสร้างแอคหลุมเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อยากจะปิดการใช้งานนะคะ Account ดังกล่าวนะคะ แต่ไม่รู้วิธีการปิดนะคะ วันนี้เนี่ยเตยก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ถึงวิธีการปิด Account ที่เป็น Account ของ Facebook และ Account ของ IG นะคะ ทั้งแบบชั่วคราวและแบบถาวรกันเลย ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ เราไปเริ่มวิธีการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่วิธีการลบ IG แบบชั่วคราวกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของการลบแบบชั่วคราวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างนะคะที่เป็นแบบ Active ในตัวของ IG ของเราเนี่ย Account นี้ก็จะหายไปค่ะ อย่างเช่น ID ของโปรไฟล์รูปภาพต่างๆนะคะ คอมเมนต์ หรือว่าการกดถูกใจของเราเนี่ยทั้งหมดจะหายไป แต่ว่าเป็นการหายไปแบบชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเราทำการล็อกอินเข้ามาในระบบใหม่นะคะ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ โดยที่เราสามารถลบบัญชีแบบชั่วคราวเนี่ยได้เพียงแค่อาทิตย์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ขั้นแรกนะคะ วิธีการก็คือให้เราทำการล็อกอินผ่านหน้าเบราว์เซอร์เท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเรานะคะจะต้องทำการล็อกอินผ่านหน้าเบราว์เซอร์เท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้าสู่ระบบของ IG ผ่านหน้าเบราว์เซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะกดเข้าไปที่การแก้ไขโปรไฟล์ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ หาคำว่าปิดการใช้งานบัญชีของฉันชั่วคราว แล้วเราก็กดลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะขึ้นให้เรานะคะ ใส่ระบุเหตุผลที่เราต้องการที่จะปิดบัญชีค่ะ เมื่อเราใส่เหตุผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะป้อนรหัสผ่านของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้กดปิดการใช้งานชั่วคราวค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการปิด Account IG ของเราแบบชั่วคราวเรียบร้อยแล้ว และเพียงแค่เรานะคะ กดล็อกอินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย Account ของเราก็จะกลับมา Active เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการลบบัญชี Account IG แบบถาวรกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็ต้องเข้าไปล็อกอิน Account ของเราเนี่ยผ่านหน้าเบราว์เซอร์เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไปหาช่องนะคะ หรือว่าหาเมนูต่างๆแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะลบให้กดลิงก์ที่เตยแนบเอาไว้ให้ใน description ด้านล่างเลยนะคะ ซึ่งเป็นลิงก์นะคะเอาไว้สำหรับลบ Account IG โดยเฉพาะนั่นเองค่ะ เมื่อเรากดลิงก์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอหน้าต่างรูปแบบนี้เลย และหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกเหตุผลนะคะ ที่เราต้องการจะลบบัญชีนี้ทิ้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราป้อนรหัสผ่านของเราเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นจะขึ้น pop-up หน้าต่างนะคะ ที่ขึ้นว่าลบบัญชีที่เป็นชื่อบัญชีที่เราต้องการจะลบนั่นเองค่ะ และให้เรานะคะกดลบเลย แน่ใจไหมกดตกลง เพียงเท่านี้นะคะ Account ของเราเนี่ยที่ต้องการจะลบก็จะถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนถัดไปนะคะเป็นวิธีการลบบัญชีแบบชั่วคราวของ Facebook กันบ้างค่ะ ในส่วนของข้อดีในการลบบัญชีแบบชั่วคราวบน Facebook นะคะจะดีกว่า IG ตรงที่เขาสามารถกดปิดชั่วคราวนะคะ เราก็ยังสามารถดูโปรไฟล์ของเราได้ และข้อมูลทุกอย่างนะคะ ก็ยังอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราไม่หายไปไหนค่ะ แถมนะคะเรายังสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมผ่านทาง Messenger นั่นเอง วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีสำหรับใครนะคะที่อยากทำ social detox ค่ะ หรือว่าจะลดปริมาณการเล่นโซเชียลของตัวเองลงนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน วิธีการนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าสู่ระบบนะคะ ผ่านทางหน้าเบราว์เซอร์ก็ได้ หรือเพื่อนๆนะคะจะใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนวิธีและขั้นตอนในการลบบัญชีแบบชั่วคราวของ Facebook นะคะ ให้เรากดไปที่เมนูค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ หาคำว่าการตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะกดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี เสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นในส่วนของการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีค่ะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะเจอหน้าต่างที่เขียนว่าการปิดใช้งานและการลบ กดเข้าไปเราจะเจอการปิดใช้งานบัญชีและการลบบัญชีนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะปิดแบบชั่วคราว ให้กดไปที่ปิดใช้งานบัญชีค่ะ หลังจากนั้นกดที่การดำเนินงานต่อนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างนะคะ ให้เราใส่เหตุผลที่เราต้องการนะคะ จะปิดบัญชีชั่วคราว ให้เราทำการเลือกเหตุผลนะคะ ที่เราต้องการ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆจะเห็นหน้าต่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถออกจากระบบได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้บัญชีของเรากลับมา active ในระยะเวลากี่วันเนี่ยก็สามารถเลือกได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมา active ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้ตั้งแต่ 1 วันถึง 7 วัน หรือว่าเราต้องการ active ด้วยตัวเองก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นหน้าต่างที่โอนถ่ายข้อมูลนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าหากว่าต้องการโอนถ่ายข้อมูลสามารถโอนถ่ายข้อมูลไว้ก่อนได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ต้องการที่จะโอนถ่ายข้อมูลหรือแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ก็กดปิดใช้งานบัญชีของฉันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะหน้า Facebook เนี่ยก็จะขึ้นนะคะ เป็นการระงับการใช้งานบัญชีสำเร็จแล้วนะคะ พร้อมกับหน้าต่างล็อกอินนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการปิด Account ถาวรของด้าน Facebook นะคะ วิธีการก็จะคล้ายคลึงกันกับการปิดชั่วคราวนะคะ นั่นก็คือให้เราเข้าไปที่เมนูค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ แล้วกดเข้าไปที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีนะคะ จะขึ้นหน้าต่างนะคะ ให้เราเลือกว่าการปิดใช้งานและการลบค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราปิดการใช้งานแบบชั่วคราวนะคะ เรากดเข้าไปที่การปิดใช้งานบัญชี แต่เมื่อเราต้องการจะลบนะคะ ให้เรากดลบบัญชีค่ะ หลังจากนั้นดำเนินการต่อ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ เพื่อนๆจะกดเข้าไปดูเงื่อนไขหรือวิธีการใช้งานอื่นๆก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมั่นใจแล้วว่าจะลบ Account นี้นะคะ ให้กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะขึ้นข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เราควรจะรู้ก่อนที่จะลบบัญชีนะคะ ว่าบัญชีของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องในด้านไหนบ้างนะคะ ในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ถ้าหากเราต้องการลบจริงๆ ไม่ได้สนใจสิ่งพวกนี้ก็สามารถกดลบบัญชีได้เลยค่ะ เมื่อเรากดไปแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างให้เรานะคะ ป้อนรหัสผ่านของ Account นี้ของเรา ให้ทำการป้อนรหัสผ่านของ Account นี้ได้เลย เมื่อเรากดรหัสยืนยัน Account เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการยืนยันการลบค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดลบบัญชีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนะคะ ที่เราเนี่ยทำการลบบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับหน้าต่างล็อกอินนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ Facebook เนี่ยก็ไม่ได้มีการลบบัญชีของเราโดยทันทีนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นการที่ให้เรานะคะ ไม่ต้องกดเข้าไปล็อกอินใช้งาน Account นี้นะคะ เป็นจำนวน 30 วัน ถ้าหากว่าภายใน 30 วันเราไม่มีความ active นะคะ ในบัญชีนี้แล้วเนี่ยบัญชีนี้ก็จะถูกลบไปนั่นเองค่ะแต่ว่าส่วนข้อมูลต่างๆ ที่เราเคยโพสต์ลงไปใน Account นี้นะคะ จะใช้เวลาราวๆ 90 วันในการลบจนหมดบัญชีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับวิธีการที่เตยนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปทำตาม แล้วก็ไปปิด Account ที่ตัวเองไม่ได้ใช้กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยอีกทางหนึ่งด้วยนะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำ trick อะไรนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกเตยเอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเตยจะหยิบคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้สอนกันอีกทีนึงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ